สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำกระถางต้นไม้แบบ ประหยัดนะคะ ประหยัดงบ ใช้ถุงค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้ถุงขนาด 21 คูณ 28 นะคะ แล้วก็จะมีเชือกสำหรับมัดนะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าว1ส่วน มะพร้าวสับ1ส่วน ดิน1ส่วน แกลบดำ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกอีก1ส่วน ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เท่ากัน คือ อันนี้คลุกเคล้ามาแล้วค่ะ แล้วก็เทลงไปเลย แต่เข้ากันไม่ดีเลย คลุกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มัด เอาสองด้านมารวมกัน เอาให้มัดได้นะคะ ถ้าเยอะก็ตักออก ตีให้เป็นวงกลมค่ะ เสร็จแล้วก็มัดเลยจ้า ผ่านให้รอบก่อนนะคะ หลายๆรอบ คลีบแบบนี้มีรูน้ำออก แล้วก็คว่ำ จากนั้นก็เจาะรูตรงกลางนะคะ บีบบีบลงไป แล้วก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ล้างมือ แล้วก็ไปตัดต้นคุณนายตื่นสายมาแบบนี้นะคะ ประมาณ 5-6 ก้านค่ะ แล้วก็เสียบค่ะ สอง แล้วก็รดน้ำลงไปอีกหนึ่งรอบค่ะ รดน้ำทุกวันนะคะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้ 1 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก สวยงามมากค่ะ กระถางดอกไม้แบบประหยัดงบของเรานะคะ งบ 2 บาทค่ะ กระดาษนี้ซื้อมา 2 บาทค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ